สวัสดีทุกคนพร้อมที่จะคว้ารางวัลสุดเจ๋งหรือยัง เจนจนจะต้องเก็บไว้ในกล่องที่ปลอดภัยเลย ใครเดาได้มั้งว่าข้างในมีอะไร นั่นแหละ iPhone ใครวาดรูปที่สวยที่สุดในรอบแรกจะได้ iPhone รุ่นใหม่ แต่ไม่ใช่ iPhone ธรรมดานะ เป็น iPhone สีทอง แล้วคุ้มไหมล่ะที่จะต่อสู้สำหรับรางวัลนี้ แน่นอนสิ ฉันเห็นหน้าสาวๆแล้ว ดวงตาของพวกเธอเป็นไปด้วยประกายไฟและตอนนี้ก็มาถึงส่วนที่ง่าย เธอแค่ต้องวาด นั่นแหละเริ่มเลย ลูซี่ฉันเข้าใจนะว่าเธออยากได้มาก แต่ฉันกลัวว่าสี่เหลี่ยมสีดำนั้นจะไม่ช่วยให้เธอได้มา นั่นมันเป็นการลอกเลียนแบบชัดๆเจสันเป็นศิลปินตั้งแต่เกิด ตัดสินจากสีของเธอแล้ว เราก็ได้เจอกับสิ่งที่น่าตื่นเต้นถึงใจ ว้าวนี่คือภาพสามมิติของสำหรับเธอ คุณน่าเสียดาย ทุกคนวาดรูปได้ดีมาก ส่วนของฉันนั้นไม่ออกหมดเลย แต่ฉันควรจะทำยังไงล่ะเนี่ย มีทางเดียวเท่านั้น หากภาพของเธอนั้นไม่สามารถเป็นภาพที่ดีที่สุดได้งั้นขอให้เป็นภาพที่แย่ที่สุดละกัน เพื่อจุดประสงค์นี้ ฉันต้องทำลายภาพของคนอื่นทั้งหมด มาทำลายกันได้เลย แต่ลูซี่นั้นไม่สามารถถูกหลอกได้ง่ายๆ เธอคาดหวังสิ่งนี้ไปแล้ว ดังนั้นเธอจึงเตรียมสิ่งของมา ระวังมือของเธอนะซินดี้ โอ้ย ฉันนึกไม่ออกเลยว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน การตอบสนองที่ไม่สมส่วน เธอแค่ต้องการที่ทำลายภาพของเธอซูซี่ ซูซี่เธอควรที่จะอดทนมากกว่านี้นะเอ้าฉันกำลังพูดอะไรอยู่เนี่ย ซินดี้ได้สิ่งที่เธอต่อสู้มาแล้ว ไม่ต้องห่วงซินดี้ เธอยังมีโอกาสที่จะชนะอย่างยุติธรรมอยู่ หากเธอพยายามไว้ ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ไอโฟนสีทองกับ glitter สีทอง อย่าลืมที่จะใช้มันนะ เป็นบ้ามากที่ไม่มีใครคิดแบบนี้ เอาล่ะซินดี้ลุยเลยเพื่อชัยชนะ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ง่ายที่เห็น เอาเธอจัดการมันได้แล้ว ฉันเคยได้ยินว่าที่ไหนสักแห่งในสมัยโบราณพวกเขาใช้ผงสีทอง ซินดี้ก็คงจะตัดสินใจใช้ภูมิปัญญาของคนโบราณ ไอโฟนสีทองสำหรับซินดี้สีทองเหรอ โอเคหมดเวลาแล้ว ได้เวลาห่อของขวัญและนำเสนอผลงาน ซินดี้ glitter หายไปไหนหมด ถ้าไม่มี glitter ไอโฟนสีน้ำเงินของเธอก็ไม่เหมือนเดิมต่อไป ขอโทษนะเดี๋ยวเธอพลาดเป้าไป เจสนั้นใช้แนวทางที่แปลกได้อย่างเห็นชัด แต่อย่างที่พวกเขาบอกกันก่อนจะแก้ไขปัญหา คุณต้องแน่ใจก่อนว่าเงื่อนไขของปัญหาคืออะไร เธอวาดตู้เซฟ และเธอก็ได้วันซึ่งเปล่ามันด้วย แล้วลูซี่ว่าอะไรไปล่ะ เริ่มจากสี่เหลี่ยมสีดำและตอนนี้มันเป็นผลงานชิ้นเอกจริงๆ ภาพสีไอโฟนสีทองจากมุมขวาด้านหน้า เธอสมควรที่จะได้รับรางวัลนี้อย่างแน่นอนลูซี่ ฉันเข้าใจความตื่นเต้นของเธอนะ สุดยอดเลยฉันก็คงอยากจะได้มันเหมือนกัน แม้แต่ว่าฉันจะไม่แนะนำให้ปล่อย iPhone ก็ตาม เธออาจจะทำมันหายไปได้ง่ายๆท่ามกลางคนรอบแบบนี้ แล้วดูเหมือนว่าจะมีการทะเลาะกันแฮะ
Oh no!
เอาตู้เซฟถูกล็อกแล้วมีใครรู้รหัสไหม ลูซี่จะรู้ได้ไงล่ะ นั่นแหละมันไม่ได้อย่าทำกันแบบนี้นะเพื่อน โอเคลูซี่ขอโทษทีไม่ได้ตั้งใจ ทุกคนพร้อมสำหรับรอบที่สองแล้วหรือยัง เธอคงเดาไม่ออกหรอกว่าเราเตรียมรางวัลอะไรมาให้พวกเธอ
Here we go!
กรองมา คุณจะได้คอนโซล Nintendo รุ่นใหม่ล่าสุด เจ๋งปะล่ะ ดีไหมล่ะชอบไหม ฉันรู้แล้วอย่างที่พวกเธอเห็น รางวัลของพวกเรานั้นไม่เพียงแต่สวยงามเท่านั้นแต่ยังมีประโยชน์ด้วย
Awesome!
คอนโซลนั้นมีเกมดีๆมากมายตัวอย่างเช่นเซลดาอย่างไรก็ตามฉันต้องลองดูแล้ว เวลากำลังผ่านไปทุกคนต้องเริ่มทำงาน เริ่มวาดกันได้เลยฉันจะเล่นโอ้จริงๆฉันหมายถึงตรวจสอบคุณภาพของรางวัลนะ สาวๆมีแรงจูงใจในการสร้างผลงานชิ้นเอก แต่อย่าลืมว่าเธอต้องสร้างผลงานชิ้นเอกของเธอไม่ใช่ดูแอบดูกัน ว้าวซินดี้กำลังแสดงให้เห็นถึงความเร็วที่เหลือเชื่อ เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นกับลูซี่ ดูเหมือนว่าผู้เข้าแข่งขันจะน้อยลงไปคนหนึ่งโอกาสของคนอื่นๆก็เพิ่มขึ้น แต่ตอนนี้ทุกคนยังคิดที่จะกำจัดผู้เข้าแข่งขันกันแล้วถ้ามีเพียงแค่ภาพเดียวชัยชนะนั่นก็การันตี เจสเข้าใจทันทีและเป่าช็อกใส่หน้าซินดี้ ผลก็คือทุกสิ่งที่ซินดี้วาดมานั้นพังไปหมด และเวลาก็ผ่านไปฉันไม่รู้ว่าเธอจะทำทันหรือเปล่า ลูซี่ตื่นแล้วและพร้อมที่จะกลับเข้าสู่การต่อสู้ กำลังร้อนและอูกันเลย หมดเวลาแล้วถึงเวลาที่จะนำเสนอผลงานของเธอต่อเจ้าภาพที่เข้มงวด แต่เขาคงไม่อยากจะทำอะไรตอนนี้เขาหมกมุ่นกันไป สาวๆถ้าฉันเป็นเธอฉันจะใช้ประโยชน์จากเวลาพิเศษนี้นะ แต่พวกเขาตัดสินใจที่เล่นอย่างยุติธรรมและยึดมั่นตามกฎ เอาล่ะการที่มีช็อกกระแทกบนหน้าก็ทำให้ใครตื่นกันหมดแล้ว ถึงเวลาที่ต้องตรวจแล้วแสดงมา ลูซี่ขอโทษนะแต่ความยุ่งเหยิงนั้นไม่มีทางชนะหรอกต่อไป ซินดี้พร้อมสร้างสรรค์บางอย่างในสไตล์ของเธอ Expressionism แต่กลับกลายเป็นว่า Scrabble มากกว่า ฉันไม่เข้าใจเหมือนกันเธอลืมวิธีการวาดรูปไปหมดแล้วเหรอ โว้เจส ของเธอนั้นดูเจ๋งมากคอนโซลดูเหมือนจริงจริงๆรางวัลตกไปเป็นของเธอ ฉันคงไม่คิดว่าจะมีใครโต้แย้งได้ ขอให้สนุกกับการเล่น เฮ้ยเธอกำลังจะไปไหนเนี่ย หันหลังกลับมาอีกแล้วโอ้ไม่ใช่อย่างนี้มองทางด้วย เดี๋ยวดูเหมือนใครบางคนกำลังจะหลงแล้วเรื่องกันไป เจสล้มลงแต่ก็ไม่ยอมแพ้และยังคงเล่นต่อไป ว้าวใครจะคิดล่ะ แต่เหมือนเจสจะติดวิดีโอเกม รางวัลต่อไปจะไม่ทำให้เธอผิดหวังเช่นกันไมโครโฟนสีทองสวยงามและดัง แอนนี่จะแสดงให้เห็นว่าพวกเธอสามารถทำอะไรได้บ้างด้วยสมบัติล้ำค่านี้ ลูซี่เธอเห็นไหมว่ามันดังแค่ไหน มันสามารถทำให้เสียงใครก็ได้โดดเด่นขึ้นมา แล้วใครอยากจะเป็นดารามั้งล่ะบราโวแอนดี้เอาอีก และไมโครโฟนนั้นยอดเยี่ยมนี้จะมอบให้กับผู้ที่วาดได้ดีที่สุดไปกันเลย ดูเหมือนว่า ลูซี่ต้องการที่จะเซอร์ไพรส์พวกเรา ดูสิ เธอใช้สองมือในการวาดรูป ว้าวด้วยความเร็วขนาดนั้นน่าทึ่งมาก เอ้ยสาวๆอย่าตกเป็นรองล่ะ แต่จำไว้ด้วยว่าความเร็วไม่ใช่ทุกอย่างแอนดี้กำลังจะประเมินคุณภาพเช่นกัน และถ้าคุณภาพไม่ได้ เธอสามารถทำลายภาพวาดของเพื่อนเธอได้เหมือนกัน ดูเหมือนว่าเจสจะต้องการที่จะเล่นสกปรกคนนี้แต่คราวนี้กับลูซี่ เธอคว้าปากกาเมจิกมาเพิ่มหายใจลึกๆแล้ว ลูซี่หลบไป เจสพร้อมที่จะต่อสู้จนถึงที่สุดแต่ลูซี่ไม่ยอมเช่นกัน เธอใช้วิธีการเบี่ยงเบนความสนใจและ เฮ้ยเจสดูนั่นสิ เอ้ยระวังนะ และภาพวาดของเจสก็ถูกทำลาย ว้าวปรากฏว่าลูซี่ไม่เพียงแต่เป็นศิลปินที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นแต่ยังเป็นปรมาจารย์ในการพับกระดาษด้วย น่าเสียดายเจสแต่ใครล่ะที่ต้องโทษใครเป็นคนเริ่มก่อน เพราะในขณะที่เพื่อนของเธอกำลังกวนกันอยู่เซนดี้นั้นไม่เสียเวลาเลยดูไมโครโฟนนี้สิเธอวาดได้เหมือนจริงมากดูเหมือนว่าทุกคนนั้นรู้ว่าใครจะชนะในรอบนี้เธอสันคิดท่าทางที่ดีได้ยอดเยี่ยมมาก ถ้าเธอวาดไมโครโฟนไม่ได้เธอก็สามารถที่ทำเองได้ กระดาษตัดเป็นวัสดุที่ดี เธอแค่ต้องตกแต่งมันเท่านั้น ว้าวเวลาหมดแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องนำเสนอรูปภาพต่อคณะลูกขุนกันแล้ว ขอโทษนะลูซี่แต่ภาพวาดของเธอนั้นดูไม่เหมือนไมโครโฟนเท่าไหร่เลย ไม่เห็นมีอะไรสำคัญเลย เธอควรที่ละอายที่จะนำเสนอนี้เลยนะ แต่ไมโครโฟนของเจสนั้นโอ้สุดยอดมาก เหมือนว่ามันจะเป็นสามมิติด้วย มันยอดเยี่ยมมากทำไมไม่ได้ทำหยาบๆแบบนี้ ขอโทษจริงๆนะ ไม่มีรางวัลสำหรับเธอ ซินดี้ล่ะ โอ้ยอันนี้นี่อีกอย่างหนึ่งเลย เธอสามารถสร้างผลงานชิ้นเอกที่แท้จริงและระหว่างนั้น แสดงความยินดีด้วย และรางวัลอันล้ำค่าตกไปเป็นของเธอ ร้องอะไรสักอย่างหนึ่งสิ โอ้ไม่นะ อย่าร้องเลย อย่าพูดดีกว่า ชีวิตไม่ได้เตรียมเรามาไว้สำหรับสิ่งนี้ ใครก็ได้เอาไมโครโฟนของเธอออกไป ฉันคิดว่าแอนดี้เสียใจสำหรับการเลือกรางวัลนี้แล้วแหละ สำหรับเชฟ ทานทำเค้กไม่ใช่ปัญหาเลยใช่ไหมล่ะ เพราะคุณอบเค้กมาเยอะ สิ่งสำคัญคือ การตัดชั้นให้ถูกต้อง และเจาะรูให้เท่ากัน จากนั้นก็ใช้วิปครีม โดยปกติแล้ว คุณสามารถหยุดตรงนี้ได้ โอ้ยฉันน้ำลายไหลหมดแล้ว อะไร ยังไม่หมดอีกเหรอ แล้วก็ใส่เข้าไปอีก ใส่เข้าไปอีก เคล็ดลับ คุณสามารถซ่อนของขวัญไว้ข้างในได้ ซึ่งเคทจะชอบแน่นอน ฉันพนันได้เลยว่าชัยชนะจะเป็นของคุณ แค่ซ่อนไว้เซอร์ไพรส์ไว้ก็ดี วิปครีมหนึ่งชั้น อะไรจะดีไปมากกว่านี้ ยังไงก็ตาม ฉันก็จะเกลี่ยให้มันเรียบเพื่อให้เค้กดูเท่ากัน แต่เพียงเพื่อหมายประกอบเหตุเท่านั้น เฮ้ยอย่าลืมทิ้งชิ้นหนึ่งไว้ให้ฉันด้วย ชิ้นที่มี M&M อยู่ข้างบน ดูสวยและอร่อยขึ้นเยอะ คุณย่า ผมหวังว่าหลานสาวของคุณจะไม่หลงกลอุบายราคาถูกๆ เช่นสมาร์ทโฟน เรื่องใหญ่เลย เธอแค่ต้องการทำให้เค้กสวยๆ อร่อยในวันเกิดของเธอเท่านั้นเอง ก่อนอื่นคุณต้องผสมแป้ง สาวๆทุกคนมีสูตรกันใช่ไหม ถ้าไม่มีก็ดูและเรียนรู้ไปพร้อมกันเลย นั่นแหละมันเหนียวมากๆ perfect มากเลย อย่าลืมเติมโกโก้ไปด้วย แค่นี้ก็ทำให้เค้กได้รสช็อกโกแลตที่หอมอร่อยแล้ว โอ้สียังเป็นช็อกโกแลตอีกเหรอ นั้นสวยจังเลย น่ากินสุดๆ ดูสิแซคนายเคยเห็นแป้งช็อกโกแลตแบบนั้นไหม ฉันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ฉันคิดว่าฉันเชียร์คุณย่าดีกว่า ฉันเข้าใจแล้วเค้กยังคงจะต้องอบ อย่าแตะอะไรเลยล่ะ เอาแป้งที่มือออกด้วย คุณย่าติดไฟ เคทชอบช็อกโกแลตมาก แต่เธอกลับตัดสินใจไปไกลกว่านั้นว่า และทำเค้กจากแท่งช็อกโกแลตที่เธอชอบ อะไรนะ มันไม่ใช่ความคิดที่แย่เลยนะ มาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง อ๋อแค่นั้นเหรอไม่หรอก ถึงเวลาเตาอบแล้ว เฮ้ยแซคอย่าช้ามากมาเร็ว เค้กจะต้องเข้าเตาอบ แซคนี่คือเตาอบ และมันคือที่ที่นายอบเค้ก เอ๊ะมันทำงานยังไงนะเพราะฉันเข้าใจแล้ว ในเรื่องแบบนี้ประสบการณ์สำคัญกว่าความยาวไว แซคคงจะตั้งอุณหภูมิสูงสุดไว้ทำให้เตาอบของยายพังใช่ไหม ดาดา เค้กเสร็จแล้วด้วยความมหัศจรรย์ของยายสิ กลิ่นหอมสุดๆ เคทอดใจไม่ไหวแน่ๆว้าวแซค ยังทำอะไรได้ดีๆอีกเยอะ เดี๋ยวนะ ทำไมนายคิดว่าเค้กของนายไม่สุกทั่วนะอย่างน้อยก็ลองดูก่อนก็ได้นายเห็นไหมนะ เขาตัดสินใจที่ไม่เพียงจะเพิ่มเวลาอบแต่ยังเพิ่มอุณหภูมิด้วยดีนะที่ยายไม่เห็น เธอยุ่งกับเค้กของเธออยู่ หลานสาวจะต้องชอบของขวัญของคุณย่าแน่นอน เป็นเค้กคัพเค้ก โอ้ดูเหมือนว่าจะมีสิ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้น คุณย่ามีสูตรลับของเธอ ละลายแท่งช็อกโกแลตในน้ำร้อน ฉลาดจัง ตอนนี้เธอสามารถทาช็อกโกแลตเหลวๆบนคัพเค้กได้แล้ว อย่าลืมโรยหน้าด้วยลูกกวาดแสนอร่อยด้วยนะ และแซกก็จมอยู่กับเกมอย่างเต็มที่ เขาลืมเรื่องเค้กไปเลย ฉันหวังว่าเขาจะโอเค โอ้ไม่นะแซกน่าสงสารเขาคงไม่มีเวลาที่จะซ่อมอะไรหรอกฉันหวังว่าเขาจะคิดอะไรบางออกอย่าง ทุกคนมีเค้กที่สวยงามมากแต่แซกมีแต่ถ่านจากเตาอบ แล้วจะทำไมล่ะเพราะเขาไม่ฟังผู้ใหญ่ไงของย่าทั้งอร่อยและสวยงามถูกต้องเขามีความคิดสร้างสรรค์แซกถ้านายตกแต่งเค้กไม่มีใครสังเกตถึงข้อบกพร่องอันนี้หรอก ถึงตอนนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนายแพ้ อย่าร้องไห้เลยเค้กถึงเวลาที่ต้องเลือกเค้กว่าใครอร่อยแล้ว อย่างที่เธอเห็นทุกคนพยายามกันอย่างมากยกเว้นแซก ก็แค่ช็อกโกแลตที่สุกเกินไป และเปลือกที่ไม่เกรียมแต่อย่างน้อยลองหน่อยก็ได้ ทำได้ดีมาก เอ้าขอโทษที่ทำให้เธอเป็นอย่างนี้ ไปกันต่อดีกว่า เค้กของคุณย่าดูน่ากินมากลองดูสิ อร่อยเหมือนที่มันเป็นไหม หรือว่าอร่อยกว่านั้นอีก เห็นได้ชัดว่าคัพเค้กออกมาดีมาก มาดูกันว่าเชฟทีน่า เตรียมอะไรบ้างเค้กของเธอก็ดูอร่อยมากเลยนะแล้วเธอคิดว่าไงล่ะอ๋อเข้าใจแล้วไม่มีอะไรเลยปากของเธออิ่มสุดๆยังไงก็ตามเธอไม่เห็นอะไรหรอกนะอ๋อในที่สุดเซอร์ไพรส์ ว้าว iPhone รุ่นใหม่เอี่ยมโปรดนำเค้กแบบนี้มาอีกหน่อยเถอะลองนึกภาพว่าเธอถ่ายรูปออกมามันจะเจ๋งแค่ไหนและมีคุณสมบัติอื่นๆอีกไหมเนี่ย แน่นอนว่าต้องมีเกมเจ๋งๆเพียบ ทีน่าเจ๋งสุดๆเลยไม่แปลกใจที่เคเลือกเธอเป็นผู้ชนะในการแข่งขันวันนี้เลย โอเคเคสตอนนี้เธอต้องการแซนด์วิชใช่ไหมฉันเห็นด้วย แม้แต่แซกยังอยากทำเลย มันง่ายมากๆสำหรับเชฟ คุณย่ายอมรับเธอคุณทำแซนด์วิชให้หลานสาวไปกี่ชิ้นแล้วหลานสาวยังเอาไปที่โรงเรียนด้วยซ้ำ ถ้าฉันเป็นเคสฉันจะเลือกเอาแซนด์วิชของย่าอย่างไม่ลังเลเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะย่าเป็นคนปิ้งขนมปังโอ้โหวิธีนี้รสชาติดีกว่าเป็นร้อยเท่า แซกทำไมนายนั่งอยู่เฉยๆล่ะช่วยหน่อย ทำได้ดีมากว้าวคุณย่าพาสต้ามีกลิ่นหอมมากเลยแซกอยากลองชิมดูหน่อย อร่อยมาก แซกนายทำอะไรนะนั่นสำหรับแซนด์วิช โอเคคุณย่าลืมมันไปเถอะ คุณไม่ได้เห็นพาสต้าแบบนี้มานานแล้ว ทำอะไรที่ดีต่อสุขภาพมากกว่านี้ให้เคสดีกว่า ทำไมไม่ลองทำแซนด์วิชผักล่ะ ฉันว่าคุณย่านายชอบนะแตงกวามะเขือเทศผักกาดหอม ของเพื่อสุขภาพทั้งนั้น สาวๆชอบแน่นอน ทีน่าฉันทำถูกกติกาใช่ไหมโอเคมาดูกันว่าสาวๆชอบแซนด์วิชแบบไหน เธอหั่นหนาเกินไปหรือเปล่า ฉันว่าฉันเข้าใจแล้วมันไม่สำหรับการขูด แสดงให้ฉันเห็นว่าใครไม่ชอบชีส ฉันไม่รู้จักใครที่ไม่ชอบชีสเลยนะทีน่านี่เป็นไพ่เด็ดของเธอเลย นี่คือเคล็ดลับอะไรเนี่ยการระบายสีชีสด้วยสีผสมอาหารเหรอ ดูดีนะแต่ อะไรเนี่ยยังไม่หมดแค่นั้นเหรอเธออยากทำชีสหลากสีสันเหรอเนี่ย แม้แต่ฉันก็ยังไม่รู้เลยว่าแม่พิมพ์นั้นไว้ทำอะไรเพื่อตัดเป็นรูปหัวใจ ฉันจะทำแซนด์วิชแบบนี้ให้แฟนของฉันอร่อยและน่ารัก ช้าลงฉันกำลังจะจดบันทึก วางชีสออกไปแล้วทำให้มันดูเหมือนสายรุ้ง ตอนนี้ถึงเวลาปิ้งแซนด์วิชแล้ว ว้าวดูเหมือนคุณย่าจะตกใจใช่แล้วเพราะทีน่าไม่ใช่แค่คนทำอาหารแต่ยังเป็นปรมาจารย์ของงานฝีมือของเธอด้วย ดังนั้นมาร่วมหัวใจไว้บนผักกาดหอม คุณย่าไม่ตกยุคหรอก อ๋อทีน่าโน้มน้าวขึ้นแล้วว่าแซนด์วิชเพื่อสุขภาพอยู่ไม่ได้แค่ใส่แฮมลงไปหน่อย แต่ถ้าคุณกล้าใส่ซอสมะเขือเทศเข้าไปด้วย ดีขึ้นไปอีก อร่อยมากแซนด์วิชเหรอตื่นได้แล้ว แซกทุกคนทำแซนด์วิชกันหมดแล้ว นายก็มายุ่งแต่กับการกินเนยถั่ว นั่นคือสิ่งที่จะช่วยนายได้เนยถั่วมากขึ้น ขนมปังน้อยลงแซนด์วิชของนายก็จะอร่อยที่สุดแต่เนยถั่วกับขนมปังยังไม่พอเพิ่มกล้วยเข้าไปอีก เป๊ะเลย แล้วเพื่อให้ขนมปังมีเปลือกที่อร่อยที่สุดนายตัดสินใจที่ปิ้งขนมปังเหรอ ด้วยเตารีดเนี่ยนะ ดูแปลกๆจังคุณย่าช่วยเขาหน่อย คุณย่าคิดว่าวิธีนี้จะได้ผลไหมแล้วกลิ่นอะไรนะกลิ่นไหมแซกนั่นมาจากเตารีดของนาย ตอนนี้เชื่อแล้วเหรอ นายได้รับคำเตือนแล้ว เตารีดไม่ควรจะอยู่ในครัว แซกนายต้องระวังมากกว่านี้ อย่ากังวลเลยนายยังมีโอกาสอยู่ ถ้าฉันเป็นเคส ฉันก็คงจะสับสนไปหมดทุกอย่างมันดูน่าอร่อยไปหมดเลย ยกเว้นแซนด์วิชของแซกแต่มันก็น่าจะอร่อยนะแต่เคสถ้าเป็นฉันฉันก็คงจะไม่เอาอ่ะเอาแค่คำเล็กๆพอ ไม่เห็นหรอกความกลัวที่เลวร้ายที่สุดของฉันเป็นจริงแล้ว มาดูกันว่าคุณย่าจะเซอร์ไพรส์ด้วยอะไร นั่นแหละที่ฉันเรียกว่าแซนด์วิช เคสฉันเห็นด้วยว่าเธอเห็นด้วยกับฉัน แต่เธอยังมีแซนด์วิชของทีน่าอยู่ข้างหน้า ว้าวมันสดใสมาก ข้างในเธอจะพบกับสีสันสายรุ้งทั้งหมดเจ๋งมากเลย และอร่อยเหลือเชื่อด้วย ฉันขอชิมหน่อยได้ไหมแต่ดูเหมือนว่าแซนด์วิชของคุณย่าจะอร่อยที่สุดขอโทษนะทีน่าคุณย่าเป็นแชมป์แต่สักวันเดี๋ยวเธอก็โชคดีแหละ ชัดเจนว่าความอยากอาหารมาพร้อมกับการกินตอนนี้เธออยากกินหมี่ช็อกโกแลตเหรอ เหมือนเป็นของใหม่เลย คุณย่าฉันเคลียร์ให้คุณอยู่ และแซกก็มีไอเดียแล้วเพื่อให้เป็นจริงเขาเลือกที่จะใช้คุกกี้โอรีโอ แต่ก่อนอื่นเขาต้องเอาครีมที่อยู่ระหว่างครึ่งออกก่อน มันอร่อยมาก ต่อไปเขาต้องบดคุกกี้ให้ดี พยายามอย่ากินเองนะ แม้แต่ฉันจะอดใจไม่ไหวก็ตาม จากนั้นแซกก็ตัดสินใจเลือกนูเทลล่า ทางเลือกที่แน่นอน แต่ต้องชิมก่อนเผื่อว่ามันจะเสีย โอ้โอ้โอ้ ต้องผสมให้เข้ากันกับเศษโอรีโอเพื่อให้เป็นก้อนเหนียวๆคุณย่าอย่าตกเทรนนะ แม้แต่แซกก็ยังเป็นตัวอย่างที่ดีได้เลย ส่วนตัวแล้วฉันแนะนำว่าทุกคนใส่นิวเทลล่าลงเพราะจะทำให้แป้งมีรสช็อกโกแลตมากขึ้นและอร่อยขึ้นด้วย ตอนนี้ต้องนวดแป้งให้ละเอียด และทำอย่างนี้ต่อไปก็คงใช้เวลานานมาก ถ้าเป็นฉัน ฉันจะใช้เครื่องผสม เธอก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน คุณย่าขยันจริงๆ แต่แป้งของทีน่าก็เสร็จแล้ว ยังขาดอะไรอีกไหม โกโก้ เป็นความคิดที่ดี หมีมีสีน้ำตาลตามธรรมชาติอยู่แล้ว แซกกำลังทำตามอยู่ ส่วนผสมช็อกโกแลตโอรีโอและนูเทลล่าของเขาพร้อมแล้ว ตอนนี้เขาต้องปั้นมันให้เป็นรูปหมี แซกนายไม่รู้วิธีการปั้นเลย หรือจะทำอาหารก็ได้ ดูผู้เฒ่าผู้แก่แล้วเรียนรู้ไป แป้งแพนเค้กของคุณย่าเกือบเสร็จแล้ว แค่เทใส่ขวดเพื่อให้บีบลงในกระทะให้ง่ายขึ้นภายในภายหลัง ว้าว สวยงามมาก สุดยอดไปเลย หมีนายกินได้จริง เคสจะต้องดีใจสุดๆแน่ แซกเลียนแบบเคล็ดลับของคุณย่า และตัดสินใจทำตาให้หมี จากลูกกวาด มันจะอร่อยแบบเบอร์รี่ของยายไหม ทีน่าเธอทำอะไรอยู่น่ะ หมีน่าจะตัวใหญ่ขึ้นนะ น่าเห็นด้วย ตอนนี้จะต้องอบด้วยที่จุดไฟ ว้าวเปลวไฟต้องแบบนี้แหละฉันชอบ ว้าว ฉันชอบมากเลย โอ้ไม่นะ เชฟลืมไปว่าแป้งจะใหญ่ขึ้น จีน่า นี่เป็นความผิดพลาด โชคไม่ดีเลย ไม่เป็นไรทีน่า เธอเคยผ่านจุดนี้มาก่อน ว้าวหมีทุกตัวน่ารักมากเลย ยกเว้นตัวที่ทีน่าทำ มันน่าขนลุกนิดนึง อย่างน้อยมันก็อาจจะอร่อยก็ได้ อะไรนะ เธอกัดไม่ได้ด้วยซ้ำหรอ เธอจะกินมันยังไงเนี่ย ดูเหมือนว่าเธอจะกินมันไม่ได้ อย่างน้อยหมีของคุณย่าทำให้เธออารมณ์ดีขึ้น นี่มันคือแพนเค้กรูปหมี น่ารักจัง เฮ้ย ค่อยๆกินสิ กินมันหมดหมดแล้ว โอเค ต่อไปก็เป็นหมีของแซก ว้าว หมีช็อกโกแลต เหลือเชื่อเลย แซก ขอแสดงความยินดีกับนายด้วย ชัยชนะเป็นของนาย ฉันกลัวว่าแซกจะไม่โชคดีในครั้งนี้ไปนะเนี่ย ชัยชนะเป็นของนาย คุณย่าก็เป็นผู้แพ้ที่ดี